<laughs> อะไรอะไร
นี่ข้างนี้ข้างนี้
เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
ข้างนี้ ป้าเหนื่อย
อะไรกังฟู ไม่สนใจพี่
ป้าเหนื่อยป้าเหนื่อย
ไปวิ่งไหมไปวิ่งทุ่งนาไหม
ป้าเหนื่อยแล้ว
ไอตัวป่วนอยู่ข้างหลัง ไปแล้วพ่อไปแล้วไปแล้วตัวป่วน
โอ้ อะไรนี่
เอาไปดมตูดเขาอีก
อะไรนี่ อะไรนี่น้องสะบัดเนี่ย ไม่
ฟ้าหันมาฟ้า
หน้าแม่แล้ว
อยู่ฟ้า
หน้าแม่
มานี่แล้วหันมาแล้ว มาเลยกังฟูจะไปแล้วนะ
หาแม่แล้ว
เอา
อ้วน อ้วน ป้าตัวอ้วนจังเลย มองกล้องหน่อยมองกล้อง มองกล้อง
นิ่งเชีย
มองกล้อง
ปล่อยมันไปวิ่งไหม
ไปไหมลูกไปไหมไปไหม
ดูกังฟูกังฟูอย่าไปแกล้งพี่เขา
ไปไหม
เอาจะ <laughs> ได้ไงตัวเองตัวเล็ก <laughs> ตัวเองตัวเล็กจะทับตัวใหญ่ได้ไง กังฟูเป็นตัวผู้นะ ยูฟ้าเป็นตัวเมีย
โอ้
มันจะทับไอ้ฟ้า
เหนื่อยแล้วเนี่ยลืมกูเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเดี๋ยวมันแก่แล้วไม่งั้นมันวิ่งนะ ฟ้าแก่แล้วจะ8 ขวบแล้ว กังฟูอะไรลูก กังฟูนี้ปล่อยไม่ได้เลยนะเพราะว่าวิ่งเดี๋ยวโดนรถเหยียบ ฟ้านิ่งจังเลย นิ่งจังเลยวันนี้ เหนื่อยเหรอไปวิ่งมา